บัตรลงคะแนนการออกเสียงประชามติชุดแรกส่งถึงจังหวัดเชียงรายแล้วนะคะโดยมีตำรวจฝ่ายปกครองและกรรมการจากแต่ละอำเภอออกตรวจนับก่อนเก็บไว้ในห้องนิรภัย นายเอกชัยเรือนคำผู้อำนวยการกกต.จังหวัดเชียงรายเปิดเผยว่าได้เร่งประชาสัมพันธ์กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆให้ออกมาใช้สิทธิ์ ส่วนกรณีบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์หายไปในพื้นที่อำเภอแม่สายจะนำรายชื่อใหม่ไปติดทดแทนและกำชับให้ผู้เกี่ยวข้องดูแลอย่างใกล้ชิด ขณะที่ตำรวจกำลังเร่งสืบสวนในคดีนี้ ส่วนที่จังหวัดน่านค่ะทางกกต.เตรียมประชุมจัดลงประชามติซักซ้อมความเข้าใจและขั้นตอนต่างๆกับทางเจ้าหน้าที่พร้อมตั้งเป้านะคะว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์ไม่ต่ำกว่า80%ส่วนที่จังหวัดกำแพงเพชรนายสุรพงษ์ธนสังนุชิตผอ.กกต.จังหวัดตรวจสอบบัญชีรายชื่อตามหน่วยต่างๆนะคะเบื้องต้นพบบัญชีรายชื่อในบางหน่วยถูกน้ำฝนเสียหายและต้องเปลี่ยนใหม่พร้อมกำชับ ให้เจ้าหน้าที่ช่วยกันดูแลค่ะ ไปกันที่ภาคใต้นะคะมีการทำลายบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ในท้องที่หมู่ที่ 8 ตำบลกุแระอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช 2 จุดตำรวจยังไม่สามารถสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดได้นะคะเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ห่างไกลและไม่มีพยานพร้อมสันนิษฐานว่าอาจมีชาวบ้านบางคนนำกลับบ้านไปเพื่อไปตรวจสอบและอาจไม่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวทางการเมือง ส่วนที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดกระบี่ทางจังหวัดยังคงประชาสัมพันธ์การออกเสียงประชามติอย่างต่อเนื่องค่ะมีการขึ้นป้ายขั้นตอนการออกเสียงตามจุดต่างๆให้ประชาชนทำความเข้าใจก่อนถึงวันที่ 7 สิงหาคมนี้ ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะที่จังหวัดอุบลราชธานีตำรวจพร้อมทหารกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยเข้าตรวจค้นบ้านนายอดิเทพอินวุฒิเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมค่ะหลังจากพบว่านายอติเทพสวมเสื้อยืดมีข้อความชี้นำการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญเบื้องต้นไม่พบหลักฐานอื่นเพิ่มเติมนะคะ ขณะที่นายอติเทพก็ระบุว่าได้เสื้อมาจากเพื่อนและไม่มีเจตนาเคลื่อนไหวคัดค้านการลงประชามติทางเจ้าหน้าที่จึงปล่อยตัวไปค่ะ ส่วนตำรวจภูธรพิบูลมังสาหารเข้าจับกุมนาย wichern ภูวิหารขณะยืนตะโกนเชิญชวนประชาชนภายในตลาดสดเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารไม่ให้ออกเสียงลงประชามติ ทางเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาก่อความวุ่นวายมุ่งหวังไม่ให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์และนำตัวฝากขังศาลจังหวัดอุบลราชธานีในวันนี้ และที่ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมณฑลทหารบกที่ 22 ค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดและสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตอุบลราชธานีจัดอบรมทหารผ่านศึกและทหารนอกประจำการในพื้นที่ 4 จังหวัดอีสานใต้นะคะคืออำนาจเจริญยโสธรศรีสะเกษและอุบลราชธานีเพื่อทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์การลงประชามติในวันที่ 7 สิงหาคมนี้ มาที่ภาคกลางค่ะจังหวัดนนทบุรีมีการฉีกทำลายบัญชีรายชื่อในหน่วยที่ 12 ภายในวัดจันทร์ตำบลบางกรวยอำเภอบางกรวยลักษณะดึงเอกสารออกจากกระดานแล้วก็วางบนพื้นนะคะบางส่วนถูกฉีกขาดขณะที่ จุดเกิดเหตุนั้นก็ไม่มีกล้องวงจรปิดเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ได้เข้ามาเก็บหลักฐานเพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุแล้ว นายสุรพลศรีสุบินผู้อำนวยการกกต.จังหวัดสมุทรปราการได้นำเจ้าหน้าที่ออกแจกเอกสารรณรงค์ให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์ออกเสียงลงประชามติและจะมีกิจกรรมรณรงค์ทั่วจังหวัดอีกครั้งในวันที่ 4 สิงหาคมนี้นะคะและจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีรายงานเกี่ยวกับการกระทำผิดกฎหมายประชามติในพื้นที่ค่ะ ส่วนที่จังหวัดอ่างทองทางกกต.ได้นำหีบบัตรลงคะแนนแบบใหม่นะคะซึ่งเป็นกล่องพลาสติกใสมองเห็นได้ทั้ง4ด้านไปแจกจ่ายให้กับกรรมการประจำหน่วยเตรียมใช้ในการลงประชามติในวันที่ 7 สิงหาคมนี้ โดยกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตำบลวังพงอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ลงพื้นที่เชิญชวนประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญพร้อมแจกเอกสารข้อมูลให้ประชาชนอ่านก่อนตัดสินใจลงคะแนนด้วยค่ะ